มันเป็นกระบวนการของการล่อ masculine ค่ะ ในการที่ผู้หญิงทำพลังงานสวย รักตัวเองเป็นเห็นคุณค่าตัวเองโดยที่ดึงพลังงานให้มันมีแรงดึงดูดเหมือนแม่เหล็กอะค่ะที่เวลาผู้หญิงรักตัวเองมากๆ มันจะทำให้ตัว masculine มันหลงใหล มันก็เลยเป็นตัวล่อให้ผู้ชายเข้าภารกิจค่ะ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคู่ twin ส่วนใหญ่จะเจอในรูปแบบที่ต่างคนต่างมีคนของตัวเองแล้ว หรือว่ารักแบบ third party อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการทดสอบว่าคุณจะรักไร้เงื่อนไขได้ไหมโดยเฉพาะ feminine ระหว่างที่คุณเลือกภารกิจแล้วก็จริงนะ แต่เมื่อตัว masculine มันจะเข้ากระบวนการในการทำภารกิจกับคุณเนี่ยและเขามากับคนของเขา คุณจะสามารถรักไร้เงื่อนไขโดยที่มุ่งภารกิจอย่างเดียวโดยที่ไม่ยึดทางกายหยาบได้ไหม อันนี้อาจารย์บอกเลยเป็นบททดสอบที่ค่อนข้างยากค่ะ เพราะมันจะมีความเจ็บปวดเอยมีความแบบเขาเข้ามาทำไม อาจารย์เข้าใจผู้หญิงนะ feminine มันจะมีความกลัวเยอะหรือว่ามีความด้อยค่าตัวเองอะค่ะเวลาที่เขาเข้ามาเนี่ยตัวเองจะรู้สึกคุมสภาวะลำบากแล้วเราจะรักไร้เงื่อนไขลำบากนั่นคือบททดสอบที่คุณต้องผ่านให้ได้ว่าคุณจะรักไร้เงื่อนไขได้ไหมโดยที่คุณเน้นแค่ภารกิจอย่างเดียวไม่ได้เน้นที่ว่าเราต้องเป็นอะไรกันทางโลก